มาครับพี่น้องกิน ข้าวซอยนำกันครับมื้อนี้ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกห้าครับ วันคริสต์มาสครับ <laughs> คนไทยม่วนอย่างเดียวครับ มาพี่น้องมา มื้อนี้กินข้าวต้มครับ กับนี่ครับ กุ้งดองซีอิ๊วครับ มาครับผม ข้าวต้มร้อนๆครับ แซ่บๆนัวๆนำกันครับ แซ่บ กุ้งดองซีอิ๊วครับ ดองซีอิ๊ว คริสต์มาสครับมื้อนี้ครับ ม่วนๆครับ <laughs> วันคริสต์มาสครับมื้อนี้ เฮาก็ฉลองคริสต์มาสอยู่เด้อครับเด้อ มาครับตบท้ายด้วยกาแฟ ปาท่องโก๋ซาลาเปาครับ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกห้า ครับ Happy Christmas Day ครับผม กาแฟครับ กินข้าวต้มครับ ดองกุ้งซีอิ๊วเหรอครับเมื่อกี้ บัดนี้ก็ กาแฟตบท้ายครับ <laughs> ปอโกปอโก ซาลาเปาไส้เค็ม สักหน่อย ใส่เค็มครับ <laughs> Happy Christmas มีความสุขครับ ตรุษไทย ตรุษฝรั่ง ตรุษหยังก็แล้วแต่ ตรุษจีน คนไทยก็ม่วน อื้อ